ถัดมานะครับ หลังจากเราส่งของครบแล้วนะครับ phase move goods จบไปครับ phase ที่ หก ครับ ก็คือ income ครับ เราก็ดูว่าเราได้ income เท่าไหร่นะครับ อย่างเนี้ยคือได้ income สองนะครับ เราก็จะได้เงินมานะครับสองดอลลาร์นะครับ จากนั้นครับ expense นะครับ ก็คือการจ่ายเงินนะครับ ก็คือจะเราจะต้องจ่ายเงิน สอง อย่างครับ หนึ่งครับก็คือหัวรถจักรนะครับ ที่เราที่เราเหมือนเช่าไว้ครับ เหมือนซื้อไว้อะไรประมาณนั้น เป็นค่าบำรุงรักษานะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ต้องจ่ายครับ อันนี้ก็คือ สาม ดอลลาร์นะครับ ถัดมาครับก็คือ issue share นะครับ เป็นเงินที่เราต้องจ่ายคืนให้นักลงทุนครับ เป็นเหมือนเงินปันผลนะครับ อันนี้ก็คือจ่าย ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็รวมกันเป็น แปด ดอลลาร์นะครับ ถ้าหากเงินไม่พอจ่ายนะครับ เราต้องลดอันเนี้ยลงนะครับ ตามจำนวนเงินที่ขาดนะครับ สมมุติผมขาด หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ผมต้องลดลงอันนี้หนึ่ง step นะครับ ถ้าผมลดลดจนถึงศูนย์แล้วเนี่ย ยังต้องลดลงอีกใช่ไหมครับ คือแบบจ่ายให้อีกไม่ได้แล้วอะก็จะเป็นการที่บริษัทเราต้องล้มละลายนะครับ บริษัทล้มละลายก็คือ เราจะออกจากเกมเลยครับ ไม่มีส่วนร่วมใดๆกับเกมอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีส่วนร่วมใดๆกับเกมอีกแล้ว แต่ว่าไอ้พวกพวกเส้นทางที่เราเป็นเจ้าของอยู่ครับ เส้นทางแบบเนี้ยที่เราเป็นเจ้าของอยู่ครับ จะจะยังอยู่นะครับ ส่วนเส้นทางที่ยังสร้างไม่เสร็จครับ เราก็จะหายไปแบบนี้นะครับ คนอื่นก็ยังสามารถมาสร้างต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถมาใช้เส้นทางของเราได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่รับ income แล้วนะครับ เหมือนเป็นเส้นทางร้างครับประมาณนั้น หลังจากจ่ายเงินเสร็จนะครับ ต่อมาก็จะเป็น income reduction นะครับ มันจะมีขอบเขตบอกอยู่นะครับว่ามันจะมีการลด income นะครับ อย่างตรงนี้ครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นลบสองใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแถบสีเทาครับตรงนี้ไปจนถึง สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ สมมติผมมี income อยู่ที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ครับจนถึง ยี่สิบ นะครับ ผมต้องเสีย income สองครับในเฟสนี้ก็ลดลงไป สอง นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอย่างนี้ครับ อันนี้คือลบสี่ครับ ช่วงนี้ลบสี่หมดเลย แล้วก็ช่วงนี้คือลบหกนะครับ ช่วงนี้ก็คือลบแปดนะครับ ลบแปด เพราะงั้นข้อแนะนำนะครับก็คือ เราไม่ควรตกมาตรงสองช่องแรกตรงนี้ครับ สองช่องแรกตรงนี้ สองช่องแรกตรงนี้ครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็สองช่องแรกตรงนี้ อันนี้เป็นข้อแนะข้อแนะนำนะครับ ก็คือสมมตินะครับ เราอยู่ ยี่สิบ กับเราอยู่ ยี่สิบสอง เนี่ย เราตกมายังช่อง สิบแปด เหมือนกันนะครับ ความต่างอย่างเดียวก็คือเงินตอนได้ครับ ได้ตอน income ครับ ต่างกัน สอง ดอลลาร์นะครับ เพราะงั้น ถ้าให้แนะนำก็เก็บเก็บอ่าเก็บส่งเก็บไว้ส่งในรอบถัดไปก็ได้นะครับ ไม่ควรแบบรีบส่งจนเกินไปครับให้ ให้แบบอันนี้ครับเราควรอาจจะบริหารการส่งตัวเองได้ครับ ถัดมา Good Growth นะครับ ให้เราดูนะครับว่าเราเล่นกี่คนนะครับ จากนั้นเอาลูกเต๋าครับ ตามจำนวนผู้เล่นนะครับ มาทอยนะครับ มาทอยจากนั้นดูว่าเราได้ เลขอะไรบ้างนะครับสาม ห้า หกนะครับ ก็เริ่มจากด้านบนใช่ไหมครับสาม ห้า หกนะครับ เอาเนี้ยไปไว้ในเมืองสว่างหมายเลขสามนะครับ อันเนี้ยไปไว้ในเมืองสว่างหมายเลขห้า แล้วก็เมืองสว่างหมายเลขหกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเมือง A B C D อยู่บนแผนที่แล้วเนี่ย เราก็จะเอาจากอันนี้ครับ เอาไปวางในเมือง A นะครับ แล้วก็เราจะเอา ตรงนี้ครับ ไปวางไว้ในเมือง C นะครับ แล้วก็อันเนี้ยเอาไปไว้ในเมือง D นะครับ เวลา Active เนี่ย มันจะ Active เป็นคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แบบนี้ หก กับ D นะครับ ห้า กับ C นะครับ สาม กับ A นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าถ้าเกิดเต๋าเนี่ย มันไป Active หนึ่งนะครับ ไอเมืองพวกนี้มันก็จะไม่ Active ตามนะครับ แล้วก็ เราจะทำแบบนี้นะครับ กับเมืองฝั่งมืดด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทอยเต๋าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ สี่ ห้า หก นะครับ แบบนี้ ก็ อันนี้ก็จะเอาไปไว้ในเมืองมืดหมายเลขสี่นะครับ เมืองมืดหมายเลขห้านะครับ แล้วก็เมืองมืดหมายเลขหกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเมือง H นะครับ อยู่บนแผนที่นะครับ เราก็จะเอาเนี้ยไปวางไว้ในเมือง H ด้วยนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ Advance Turn Order นะครับ ก็คือขยับอันนี้มาหนึ่ง step นะครับ แต่ว่าสมมตินะครับ เราเล่นสามคนใช่ไหมครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ สมมติ turn นี้เราเดินมาปุ๊บ เริ่มรอบถัดไปครับ รอบนั้นจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว พอจบจบรอบนี้นะครับ เราจะข้ามข้าม phase income express อ่า income reduction แล้วก็ good growth ไปเลยนะครับ ไปนับแต้มเลย จากนั้นนะครับพอ พอเรา จะมาถึงช่องนี้แล้วใช่ไหมครับ เป็นช่องที่จะจบ อ่าสำหรับสามคนใช่ไหมครับ เราไม่ต้องเดินต่อไปแล้วนะครับ อ่าเราก็จะคิดแต้มไป พอคิดแต้มนะครับ เราก็จะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอา เอ่อ เราจะดูว่า อ่า เราจะดูว่า เราเนี่ยมี income อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า สมมติอยู่ที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับ เราจะไปลบนะครับกับจำนวนแชร์นะครับที่เรา issue ไปนะครับ สมมุติอันนี้คือห้านะครับ เราก็เอายี่สิบสามครับไปลบกับห้านะครับ เหลือสิบแปดใช่ไหมครับ เราคูณสามเข้าไปครับ เป็นสี่สิบ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็น ห้าสิบสี่อ่า จะได้เป็น ห้าสิบสี่ แต้มใช่ไหมครับ แล้วก็แต้มครับจะได้เพิ่มครับจากเส้นทางที่เราสร้างเสร็จนะครับ ก็คือ ก็คือ สอง เส้นทางตรงนี้นะครับ เส้นทางตรงนี้เนี่ยเราไม่นับนะครับ เส้นทางที่ยังสร้างไม่เสร็จ อ่า อันนี้คือ หนึ่ง แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้แง่งแง่งตรงนี้ครับ นับสองนะครับ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งครับ สามนะครับ แง่งตรงนี้นับด้วยครับ เป็นสี่นะครับ ส่วนแง่งตรงนี้กับเส้นทางนี้เราไม่ได้นับนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ นับคะแนนนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของ การ select action นะครับ action แรกนะครับ first move นะครับ ก็คือเราจะสามารถส่งของได้ก่อนคนอื่นนะครับ เราจะไม่สนใจครับว่า turn order เราจะเป็นยังไงนะครับ เราจะเปรียบเสมือนว่า เราเนี่ย มาอยู่แบบนี้เลยนะครับ เหมือนเราได้ส่งก่อนเลยนะครับ แล้วก็ แดง เทา ชมพูนะครับ แล้วก็วนมาแดง เทา ชมพูแล้วจบเลยนะครับ รอบการส่งนั้น แทนที่เราจะส่งคนสุดท้ายเราจะได้ส่งคนแรกนะครับ ต่อมานะครับ ก็คล้ายๆอันแรกเลยครับ แต่เนี้ยคือเราจะได้วาง track ก่อนคนอื่นนะครับ ปกติเราก็วางตาม turn order ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ได้ทำก่อนนะครับ ต่อมาครับ Engineer ก็คือเราสำปกติเนี่ย เราจะทำการเอ่อ เอ่อสร้าง track นะครับ redirect หรือ replace เนี่ย เราทำได้แค่ เราทำรวมกันนะครับ ได้แค่ สาม เท่านั้นนะครับ แต่เนี้ยคือเราทำได้ สี่ เลยนะครับ อ่า ต่อมาครับ locomotive ครับ อันนี้คือเพิ่ม locomotive ไปเลยครับ หนึ่ง อัน แล้วก็พอวางปุ๊บเราก็เลื่อนมา หนึ่ง ช่องครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ ต่อมาครับ เอ่อ urbanization นะครับ คือการวาง city tile อันใหม่นะครับ เอิ่มเราจะทำในช่วง build build track phase นะครับ การสร้าง track เนี่ย ก่อนที่เราจะวาง track นะครับ ให้เรา ให้เราวางอันนี้ไปก่อนครับ แล้วค่อย แล้วเราค่อยสร้างตามไปนะครับ เราเลือกเลยนะครับว่าจะวางเมืองไหนครับ มีเมืองแดง ฟ้าอะไรเงี้ย ดำ มันก็จะมีตัวอักษรอยู่นะครับ แล้วก็ เวลาวางเนี่ย ให้วางไปที่ town นะครับ town ไหนก็ได้ครับ town ที่มีเส้นทางของตัวเองครับ หรือของเพื่อนอยู่ก็ได้ครับ อย่างสมมุติครับ ถ้าผมวาง วางตรงนี้ครับ วางตรงนี้ วางลงไปนะครับ ก็จะเป็นการตัดแต้มตัวเองนะครับ โอ้โห แต้มแง่งๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ โอ้โห เจ็บเลยนะครับ โดนหายไปสองแต้ม อันนี้จะเป็นการ urbanization นะครับ อ่า แล้ว พอมีเมืองแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถส่งของเข้าเมืองได้นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย เวลาทอยเต่า Good Growth เนี่ย มันก็อาจจะมีสินค้านะครับ มาเกิดในเมืองได้ ถัดมานะครับเป็น production นะครับ ก็คือ อในช่วง Good Growth เนี่ย สมมุติว่ามี ช่องอ่าสมมุติมีช่องที่ ห้า กับช่องที่ หก ว่างอยู่นะครับ แบบนี้ ก่อนที่เราจะทอยเต๋านะครับ ให้เราสุ่มนะครับ จากในถุงเนี่ยมา สอง อันนะครับ แบบนี้ แล้วเราเนี่ยสามารถเอาไอ้สองชิ้นนี้เนี่ยไปวางไว้ในช่องที่ว่างอยู่ครับ ในตารางได้นะครับ อ่า อย่างสมมุติเนี่ย อันนี้มีช่องที่ ห้า กับ หก ว่างอยู่พอดีเลย ผมก็เลือกวางได้เลย วางไว้ อ่า แบบนี้นะครับ วาง วางเพื่อว่า เป็นเหมือน การกำหนดอนาคตครับว่า ในเมืองมืดหมายเลขห้ากับเมืองมืดหมายเลขหกเนี่ย สินค้าชิ้นถัดไปที่มันจะลงต้องเป็นสีม่วงกับสีเหลืองแน่ๆแล้วล่ะ อ่า อะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่ามันก็ต้องเสี่ยงดวงกับการทอยเต๋าอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าแนะถ้าแนะนำก็จะเป็น Locomotive Urbanization Engineer อะไรเงี้ยครับ อันนี้ต่อไปเป็น Turn Order นะครับ อันนี้เลือกไว้เลือกตอนที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ดีกว่ามามาเลือก Production นะครับ ส่วนสองอันเนี้ยเอาไว้แบบตอนจำเป็นจริงๆนะครับ แบบต้องแย่งอ่ะ ต้องแย่งกับคนอื่นนะครับ ไอ้เจ้า Turn Order ตรงนี้เนี่ย มันจะมีผลใน turn ถัดไปนะครับ อ่า ใน turn ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ Free Pass During Player Order นะครับ อ่า สมมติ สีเทา สีเทา bid มาหนึ่งครับ สีชมพู bid มาสองครับ สีแดงครับ ถ้าสีแดงเลือกที่จะไม่สู้ สีแดงต้องออกจากการประมูลนะครับ ก็คือผ่านไปเลยครับ ออกจากการประมูลเลย แต่อันนี้ก็คือเราสามารถผ่านได้ฟรีนะครับ โดยที่เราอ่ะยังอยู่ในการประมูลนะครับ เรายังไม่ออกไปนะครับ อ่า สมมติ อ่า สีแดงเรียบ แล้วก็ สีเทาครับ สีเทาเลือกที่จะผ่านครับ สีเทาก็จะตกเป็นคนสุดท้ายครับ สีแดงก็ยังอยู่ในการประมูลอยู่ครับ กับสีชมพูนะครับ อ่า พอสีเทาเสร็จใช่ไหม ก็จะวนมาสีชมพูครับ ตอนนี้สีชมพูอ่ะเขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนนำอยู่นะครับ เป็นคนที่บิดเยอะที่สุดอยู่ เขาไม่จำเป็นต้องบิดทับตัวเองนะครับ อ่า สี สีชมพูก็ข้ามไปครับ แล้วก็ไปที่สีแดงนะครับ สีแดงก็ต้องตัดสินใจครับว่าเขาจะสู้หรือเขาจะถอยนะครับ เขาอาจจะถอยก็ได้ครับ เขาไม่สู้ อ่า อันนี้ก็จะช่วยให้เราได้ ได้อันดับดีๆครับ ได้อันดับที่ดี ก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Age of Steam นะครับ เกมนี้ เอ่อ จริงๆในบางแมปเนี่ย มันจะมีการเสมอ เสมอได้ครับ หรือบางแมปก็อาจจะต้องมีคนชนะคนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในกฎของ Rust Belt เนี่ย ก็คือการเสมอกันก็มีความเป็นไปได้ครับ เพราะงั้น ตัด ตัดแต้มกันคะแนนสองคะแนนอะไรเงี้ย มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ